สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมพระจันทร์วันเพ็ญครับ วันเพ็ญเดือนสิบสอง มาลอย กระทงครับวันนี้ มาลอยกระทง โอ้ดวงจันทร์ลอยเด่นเลยครับ สวยงามมากๆเต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง วันนี้ไปลอยกระทงกันครับ วันเพ็ญเดือนสิบสอง บรรยากาศดี โอ้โห วันนี้มีต้นกล้วย บรรยากาศยามค่ำคืน วันเพ็ญเดือนสิบสอง โอ้ นอนมีเครื่องบินบิน บินผ่านดวงจันทร์ด้วย สวยงามมากๆครับ ดวงจันทร์วันเพ็ญ